วิธีผสมของเรานะคะก็คือน้ำยาหนึ่งฝานะคะ ประมาณ ห้ามิลลิลิตร นะคะเท่านี้นะคะตัวอย่างจะใช้คู่กับน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ก็คือหนึ่งกระบอกสำหรับการพ่นยาฆ่าเชื้อนะคะแล้วก็เทลงไปอย่างนี้ได้เลยนะคะ มาดูว่าหนึ่งขวดเล็กจิ๋วของเรานี่คุ้มค่าขนาดไหนนะคะ เทียบได้ง่ายๆนะคะ ก็คือปริมาตรเนี่ยหนึ่งขวดเท่ากับหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ ก็จะตวงได้เนี่ยทั้งหมด ยี่สิบ ขวดเลยนะคะหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเนี่ยเราใช้น้ำยาต่อครั้งเนี่ยพ่น ห้ามิลลิลิตรนะคะ เฉลี่ยเนี่ยเราพ่นได้ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งเลยนะคะ ต่อหนึ่งขวด หนึ่งครั้งเนี่ยเราพ่นได้เฉลี่ยละ สี่ร้อย ตารางเมตรนะคะ ก็เท่ากับว่าหนึ่งขวดเนี่ยเราพ่นได้ทั้งหมด แปดพัน ตารางเมตรเลยนะคะ เท่ากับสนามฟุตบอลหนึ่งสนามใหญ่เลยค่ะ คุ้มค่ามากๆเลย ถ้าหากเพื่อนๆนะคะ ต้องการพ่นสนามฟุตบอลหนึ่งสนามเนี่ยต้องใช้เงินทั้งหมดขั้นต่ำสุดๆนะคะ ที่เป็นราคารัฐบาลที่ถูกที่สุดเนี่ยเขาคิดตารางเมตรละ สามจุดห้า บาทนะคะ คูณกับ แปดพัน ตารางเมตร ก็จะประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเลยนะคะ แต่ว่าเพื่อนลงทุนซื้อเครื่องมือของเราแล้วก็น้ำยาไปเนี่ยราคาไม่กี่พันบาทนะคะ เราพ่นได้ แปดพัน ตารางเมตรนะคะ ถ้าเพื่อนๆเอาไปพ่นในคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์นะคะ เฉลี่ยต่อห้องเนี่ย ยี่สิบห้า ตารางเมตร ก็จะพ่นได้เกือบ สามร้อย กว่าห้องเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเอาน้ำยาหนึ่งขวดนี้นะคะ ไปพ่นในรถทัวร์คันใหญ่นะคะ รถทัวร์เนี่ยพื้นที่ภายในประมาณ สามสิบ ตารางเมตรนะคะ เพื่อนๆจะสามารถพ่นได้ทั้งหมด สองร้อยหกสิบหก คันเลยค่ะ สำหรับน้ำที่ใช้ในการผสมนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ เพื่อนๆควรที่จะใช้น้ำที่สะอาดนะคะ หรือเป็นน้ำดื่มในลักษณะขวดอย่างนี้เลยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆหาไม่ได้เนี่ยก็สามารถใช้น้ำประปาที่บ้านได้เลยค่ะ